สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวอาเซียน ไทยครองแชมป์มีไฟท์บินนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากที่สุดในอาเซียน การจัดอันดับประเทศที่มีไฟท์บินนักท่องเที่ยวเข้าประเทศมากที่สุดในอาเซียน ประเทศไทยครองแชมป์อันดับ 1 37.03%อันดับ 2 มาเลเซีย 25.88%อันดับ 3 สิงคโปร์ 18.03%อันดับ 4 อินโดนีเซีย 15.02%อันดับ 5 เวียดนาม 14.36%อันดับ 6 ฟิลิปปินส์ 6.93%อันดับ 7 กัมพูชา 5.94%อันดับ 8 บรูไน 4.43%อันดับ 9 ลาว 4.05%และอันดับ 10 เมียนมา 3.5%โดยเปอร์เซ็นต์คิดจากจำนวนไฟล์บินของนักท่องเที่ยวที่บินเข้าอาเซียนทั้งหมด จากเพจโปเกสฟิลิปปินส์ก็มีชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวมาเลเซียท่านแรกครับ เมื่อก่อนการท่องเที่ยวมาเลเซียมีแคมเปญการท่องเที่ยวมาเลเซียตุลีเอเชียเพื่อสู้กับ Amazing Thailand ก็เป็นกระแสอยู่ไม่กี่ปีสุดท้ายก็แพ้ย่อยยับต้องพับเก็บ เสมือนว่าไม่เคยมีแคมเปญนี้ ท่านต่อไปครับ ในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องยากมากที่ประเทศไหนในอาเซียนจะทำการท่องเที่ยวแข่งกับประเทศไทย เพราะไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยได้ ขนาดมาเลเซียมีความพร้อมทุกด้านยังแพ้ ท่านต่อไปครับ ในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมานี้ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแซงประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็เป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติของประเทศไทย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นักท่องเที่ยวมาเลเซียที่ไปเที่ยวประเทศไทยส่วนมากจะเดินทางด้วยรถยนต์ถ้านับรวมตรงนี้ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติของประเทศไทยก็จะเยอะขึ้นมากกว่านี้หลายเท่า การท่องเที่ยวไทยโกยเงินมหาศาล ทัศนคติของชาวสิงคโปร์ท่านแรกครับ ขนาดสิงคโปร์มีสนามบินซางฮีที่ติดอันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกยังเอาชนะประเทศไทยไม่ได้ ยอมรับว่าประเทศไทยทำการท่องเที่ยวได้ดีและโดดเด่นกว่าทุกประเทศในอาเซียน เศรษฐกิจไทยได้การท่องเที่ยวช่วยขับเคลื่อน ท่านต่อไปครับ ประเทศไทยได้เปรียบเรื่องการท่องเที่ยวหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศและวัฒนธรรมรวมถึงอุปนิสัยของคนไทยที่เป็นมิตรรักการบริการ ไม่แปลกที่จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าทุกประเทศในอาเซียน ท่านต่อไปครับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหลายคนอาจจะมองว่ามันง่ายแต่จริงแล้วมันยากนะ เพราะการทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจและอยากกลับมาอีกมันมีหลายปัจจัย เช่นระบบโครงสร้างพื้นฐานและการสร้างความแตกต่างหลากหลาย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ประเทศไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเหมือนกับสิงคโปร์ แต่ด้วยขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว่าสิงคโปร์มากจึงทำให้ความหลากหลายของสังคมใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีก ทุกภาคของประเทศไทยจะไม่เหมือนกันนี่แหละคือจุดขาย ทัศนคติของชาวอินโดนีเซียท่านแรกครับ ลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยอยู่จุดศูนย์กลางของอาเซียน ดังนั้นนักท่องเที่ยวจากยุโรปอเมริกาและเอเชียก็จะมาตั้งต้นที่ประเทศไทยก่อน ถึงจะออกเดินทางไปทั่วอาเซียน ชัยภูมิดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ท่านต่อไปครับ สนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยใหญ่โตทันสมัยรองรับไฟบินได้มาก ข่าวว่าตอนนี้กำลังขยายให้ใหญ่โตมากขึ้นกว่าเดิม เพื่อการเป็นจุดศูนย์กลางของการบินในอาเซียน ประเทศไทยไปไกลเกินกว่าจะตามทันแล้ว ท่านต่อไปครับ อินโดนีเซียมีสนามบินและไฟบินในประเทศมากที่สุดในอาเซียน แต่น่าเสียดายที่มีไฟบินนักท่องเที่ยวต่างชาติน้อยไปหน่อยแค่ 15.02% อันดับ 4 ของอาเซียน คิดว่าอินโดนีเซียน่าจะจัดแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้าง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยการท่องเที่ยวอินโดนีเซียต้องมีแคมเปญการท่องเที่ยว ลักษณะภูมิประเทศและวัฒนธรรมก็มีหลากหลายเหมือนกันทำไมไม่ใช้ประโยชน์จากจุดนี้เหมือนการท่องเที่ยวไทยที่ทำจนประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ เมื่อหลายปีก่อนการท่องเที่ยวเวียดนามตั้งเป้าหมายจะขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกันและแซงไทยแลนด์ให้ได้ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่สำเร็จแถมยังโดนไทยแลนด์ทิ้งห่างมากขึ้นกว่าเดิมอีก ยอดเยี่ยมมากไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ สนามบินที่กำลังสร้างแห่งใหม่ของเวียดนามถ้าเสร็จและเปิดใช้งาน มันจะกลายเป็นศูนย์กลางการบินของอาเซียนแทนที่สนามบินสุวรรณภูมิอย่างแน่นอน และวันนั้นการท่องเที่ยวเวียดนามจะแซงการท่องเที่ยวไทย ท่านต่อไปครับ เพราะภูมิประเทศของไทยแลนด์อยู่ตำแหน่งจุดศูนย์กลางของอาเซียนเลยทำให้ได้เปรียบ ถ้าเวียดนามมีภูมิประเทศเป็นจุดศูนย์กลางก็น่าจะทำได้ไม่ยาก และจะประสบความสำเร็จเหมือนไทยแลนด์แน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีหลายปัจจัย ลักษณะภูมิประเทศก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด ยังมีโครงสร้างพื้นฐานในด้านต่างๆ และจิตสำนึกการบริการอีกด้วย ทัศนคติของชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกครับ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่อยู่ชายขอบด้านตะวันออกของอาเซียน เป็นทั้งจุดด้อยและจุดเด่น ถึงแม้จะเป็นเกาะไม่มีแผ่นดินเชื่อมต่อกับทวีป แต่ก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่เหมาะสมกับการท่องเที่ยว ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์ทำการท่องเที่ยวไม่เน้นขายอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่มีทุกอย่างที่นักท่องเที่ยวต้องการ เช่นท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือจะเป็นธรรมชาติและวัฒนธรรม หนึ่งครอบครัวสามารถมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันได้ ท่านต่อไปครับ อีกหลายปีการท่องเที่ยวฟิลิปปินส์จะเทียบชั้นการท่องเที่ยวไทยได้ ถึงแม้ฟิลิปปินส์จะมีทรัพยากรธรรมชาติด้านการท่องเที่ยวคล้ายกับประเทศไทยเช่นทะเลและภูเขา แต่ก็ยังขาดองค์ความรู้ในด้านการท่องเที่ยวมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ความรู้ก็น้อยประสบการณ์ก็ขาดประเทศไทยทำการท่องเที่ยวไปไกลถึงระดับโลกแล้ว เหมือนฟิลิปปินส์อยู่ชั้นประถมแต่ประเทศไทยเข้ามหาวิทยาลัย ดังนั้นควรเรียนรู้และศึกษาจากพวกเขา ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับ อีกไม่นานสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ของกัมพูชาก็จะเสร็จและเปิดใช้งานแล้ว และเมื่อถึงวันนั้นเส้นทางการลงจอดของเครื่องบินส่วนใหญ่ในอาเซียน ก็จะไม่ใช่สนามบินสุวรรณภูมิอีกต่อไป กัมพูชาจะเป็นศูนย์กลางการบิน ท่านต่อไปครับ กัมพูชามีวิธีดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติจากประเทศไทย แค่รอให้สนามบินแห่งใหม่ที่ทันสมัยที่สุดในกัมพูชาสร้างเสร็จก่อนแล้วจะโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ ประเทศกัมพูชามีแหล่งอารยธรรมเก่าแก่มากมายที่รอให้คนทั่วโลกมาสัมผัส ทัศนคติของชาวลาวท่านแรกครับ รถไฟลาวจีนไม่ได้ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวลาวอย่างที่คาดการเอาไว้ มันเป็นแค่เส้นทางขนส่งสินค้าระหว่างจีนกับไทยเท่านั้น รู้อย่างนี้เอาเงินไปสร้างถนนและสนามบินดีๆทันสมัยดีกว่า ท่านต่อไปครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าประเทศลาว 90% ก็เป็นคนไทย ถ้าไม่มีคนไทยการท่องเที่ยวลาวก็เป็นอัมพาต อยากให้การท่องเที่ยวลาวจอยกับการท่องเที่ยวไทยให้แชร์นักท่องเที่ยวยุโรปอเมริกาและเอเชียมาประเทศลาวบ้าง ทัศนคติของชาวเมียนมาท่านแรกครับ นักท่องเที่ยวยุโรปอเมริกาและเอเชียรวมถึงอาเซียนแห่เข้าประเทศไทย นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าเมียนมาส่วนมากก็เป็นคนไทยเกือบ 90% ถ้าไม่มีนักท่องเที่ยวไทยการท่องเที่ยวเมียนมาต้องแย่แน่นอน นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอาเซียน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ